สำหรับวันนี้เราจะมาปรับระดับเสียงกันนะคะ ในวิดีโอของเราให้มีความสูงความต่ำตามช่วงจังหวะของ เสียงที่เราต้องการนะคะ เข้าไปที่สร้างใหม่ค่ะ เลือกอัตราส่วนที่เราต้องการนะคะ จินเลือก 16:9 ค่ะ และคลิกคำว่าต่อไปค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอ Media Browser ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกเป็น วิดีโอค่ะ วิดีโอจากโปรแกรมนะคะเดี๋ยวจินเลือกมา 1 อันนะคะ สมมติอันนี้นะคะ เมื่อเลือกมาแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่เสียงเอฟเฟกต์ของเสียงคือเข้าตรง Audio นะคะ แล้วก็เข้าเสียงเพลงที่เราต้องการ จินเลือกเพลงนี้นะคะ พอเลือกมาแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ layer ของเสียงนะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวามือค่ะ แล้วก็ตัด layer ออกนะคะ เข้าไปที่ตัดและแยกค่ะ ตัดไปทางขวานะคะ ก็จะได้ระดับเสียงเท่ากับวิดีโอที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาปรับระดับเสียงใน layer ของเสียงนะคะ ก็เข้าไปที่ layer เข้าไปตรงตัวกบเนี่ยค่ะ ที่มี ยึกยึกยึกข้างในเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ และเราก็เป็นการตั้งว่าเราจะแบ่งระดับเสียงส่วนไหนบ้างที่สูงและส่วนไหนบ้างที่ต่ำนะคะ เดี๋ยวอันแรกจินขอเป็นต่ำก่อนนะคะ แล้วก็ไปจุดถัดไปค่ะ จินก็คลิกที่ตรงระดับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามที่เราต้องการนะคะ ของจินจินเลื่อนขึ้นค่ะ แล้วก็ ไปตรงกลางนะคะ จินเลื่อนลงมาหน่อยค่ะ เป็น 80% นะคะ แล้วก็ขยับไปนิดนึง ก็เลื่อนลงมาอีกเป็นสัก 60% ค่ะ ประมาณ 60 นะ ปึ๊บ ไม่ได้ โอเค 60% นะคะ แล้วก็ระดับ อีกระดับหนึ่งก็เพิ่มเป็นสัก 100% นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็ต่ำลงมาเลยค่ะ เพื่อเสียงตอนจบเราจะได้เสียงเบานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับระดับเสียงนะคะ แล้วเรามาทำวิดีโอของเราให้ smooth มากขึ้น ก็เข้าไปที่ตรงฟันเฟืองนะคะ แล้วก็เลือกตรง เสียง fade เข้ากับ fade ออกนะคะ เลื่อนไปทางขวานะคะ ทั้ง2อันเลย แล้วก็เลื่อนไปประมาณ 2 นาทีค่ะ วิดีโอก็วิดีโอ fade เข้า fade ออกก็เลื่อนทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิดีโอของเราก็จะดู smooth มากขึ้นก็คือตอนเข้ากับตอนออกก็จะมีความมืดนะคะ ก็จะสวยมากขึ้น เดี๋ยวไว้เราชมในคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ